ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับ ประเทศลาวกันนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงระดับโลก สอง อย่างนะครับ ได้แก่ หนึ่ง เลยนะครับ เมืองหลวงพระบางนะครับ เป็นเมืองหลวงที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก โดยยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และเป็นเมืองเก่าแก่ที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมลาวดั้งเดิมกับอิทธิพลยุโรป และมีวัตถุสำคัญหลายแห่ง เช่น วัดเชียงทอง และประเพณี ตักบาตรยามเช้า สถานที่ที่สองนะครับ น้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีปริมาณน้ำไหลมากที่สุดในเอเชีย อยู่ในแม่น้ำโขงเขตจำปาสัก เป็นจุดที่แม่น้ำโขงไหลและแรงตกลงมาหลายชั้น ทำให้ไม่สามารถเดินเรือผ่านได้
ที่ตั้งขนาดพื้นที่และอาณาเขตของประเทศลาว ที่ตั้งของประเทศลาวตั้งอยู่ในคาบสมุทรอินโดจีน และอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะเด่นเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีแม่น้ำโขงไหลผ่านทางทิศตะวันตกและทิศใต้ เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่สำคัญทางเศรษฐกิจและการคมนาคม ขนาดพื้นที่ของประเทศลาวมีประมาณทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร จัดเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลาวมีพรมแดนติดกับห้าประเทศ ได้แก่ทิศเหนือติดกับจีนและพม่า ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม ทิศใต้ติดกับกัมพูชา และทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย โดยมีแม่น้ำโขงกั้นพรมแดนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศลาว พื้นที่ส่วนใหญ่ของลาวประมาณร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ เป็นภูเขาและที่ราบสูง ภูเขามีลักษณะสูงชันโดยเฉพาะทางตอนเหนือและตะวันออก ที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเป็นเส้นเลือดสำคัญไหลผ่านทางทิศตะวันตกและทิศใต้ของประเทศ บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงมีที่ราบสำหรับเพาะปลูก เช่น ข้าวเจ้าและพืชเศรษฐกิจ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดของประเทศและมีประชากรอาศัยหนาแน่น แม่น้ำและลำน้ำสาขา ลาวมีแม่น้ำมากกว่า สี่พัน สาย โดยเกือบทั้งหมดไหลลงแม่น้ำโขง แม่น้ำที่สำคัญก็คือแม่น้ำโขง ระยะความยาว หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศตามภูมิภาค ภาคเหนือเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน อากาศค่อนข้างเย็น ภาคกลางมีทั้งที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงและพื้นที่ภูเขาสลับกันเหมาะแก่การเกษตร ภาคใต้มีที่ราบสูงบริเวณและน้ำตกขนาดใหญ่ เช่น น้ำตกคอนพะเพ็ง ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะภูมิอากาศของประเทศลาว ลาวมีภูมิอากาศแบบเขตร้อนชื้น ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมคล้ายกับประเทศไทย แบ่งออกได้เป็นสามฤดูหลักคือ ฤดูร้อน จะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม อากาศจะร้อนและแห้ง อุณหภูมิบางพื้นที่อาจสูงกว่า สี่สิบ องศา ฤดูฝน จะอยู่ในช่วงพฤษภาคมถึงตุลาคม ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีฝนตกชุก โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมถึงกันยายน ฤดูหนาว จะอยู่ในช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ อากาศเย็นและแห้ง โดยเฉพาะทางตอนเหนือและบนภูเขา อุณหภูมิอาจต่ำกว่า สิบ องศา อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของประเทศลาวจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศา ภาคเหนือและพื้นที่ภูเขาสูง อากาศจะเย็นกว่า อาจหนาวจัดในฤดูหนาว ภาคใต้และลุ่มแม่น้ำโขง อากาศร้อนชื้นกว่าภาคเหนือ ลักษณะเฉพาะด้านภูมิอากาศ ฤดูหนาวตอนเหนืออากาศหนาวจัดคล้ายภาคเหนือของไทย ฤดูฝนมีความเสี่ยงน้ำท่วมโดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำโขง ประวัติความเป็นมาของประเทศลาว พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก พญาฟ้างุ่ม สถาปนาอาณาจักรล้านช้างที่หลวงพระบาง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐลาวที่ยิ่งใหญ่ ต่อมาอาณาจักรล้านช้างเจริญรุ่งเรืองแต่ภายหลังอ่อนแอและแตกออกเป็นสามอาณาจักร หลวงพระบาง เวียงจันทน์ และจำปาสัก พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ลาวตกเป็นประเทศราชของสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หลังวิกฤตการณ์ลาวตกเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส อยู่ในเขตอินโดจีนฝรั่งเศส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ลาวได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสจัดตั้งเป็นราชอาณาจักรลาว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด กองกำลังประเทศลาวโค่นล้มราชอาณาจักรและสถาปนาสถาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปัจจุบันลาวปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมพรรคเดียว โดยมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นพรรคการเมืองหลัก
การเมืองและการปกครองของประเทศลาว การปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ พรรคการเมืองเดียว คือพรรคประชาชนปฏิวัติลาว มีประธานประเทศเป็นประมุขของรัฐ ซึ่งคนปัจจุบันก็คือประธานาธิบดี ทองลุน สีสุลิด ประชากรในประเทศลาว ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าจะมีประมาณ เจ็ดจุดเก้าห้า ล้านคน มีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ เช่น ลาวลุ่ม ลาวเทิง ลาวสูง และชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ศาสนาในประเทศลาว นับถือศาสนามากที่สุดคือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ นอกจากนี้ยังมีศาสนาอื่น เช่น ศาสนาผี ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาอื่นๆ รวมไปถึงกลุ่มคนที่ระบุว่าไม่มีศาสนา หรือมีความเชื่อเรื่องวิญญาณนิยม ภาษาที่ใช้ในประเทศลาว ภาษาทางการคือภาษาลาว และมีภาษาถิ่นและภาษาชนกลุ่มน้อยหลายภาษา ภาษาไทอีสานสามารถสื่อสารได้ค่อนข้างเข้าใจเพราะใกล้เคียงกันกับภาษาลาว
เศรษฐกิจในประเทศลาวยังคงพึ่งพาการเกษตรเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกข้าวเหนียว ซึ่งเป็นอาหารหลักของประชาชน นอกจากนี้ยังมีการปลูกกาแฟที่มีชื่อเสียงจากที่ราบสูงบริเวณ การปลูกยางพารา ข้าวโพด และไม้ผลต่างๆ ลาวได้ชื่อว่าเป็น Battery of Southeast Asia เพราะมีทรัพยากรน้ำมาก จึงสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเพื่อใช้เอง และส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ไทย และเวียดนาม รายได้ส่วนใหญ่ของประเทศมาจากการส่งออกไฟฟ้าเหล่านี้ ภาคการท่องเที่ยวก็เติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เช่น วัดเชียงทอง ในหลวงพระบางที่เป็นมรดกโลก และการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เช่น น้ำตกคอนพะเพ็ง รวมทั้งการเดินป่าชมธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม เศรษฐกิจยังเผชิญกับปัญหาหนี้สาธารณะสูง ค่าเงินก็อ่อนค่า และการพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างมาก สังคมและวัฒนธรรมประเพณีในประเทศลาว สังคมลาวมีความใกล้ชิดกับวัฒนธรรมไทยอีสาน มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ครอบครัวเป็นศูนย์กลางของสังคม คนลาวนิยมการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและมีความเคารพผู้ใหญ่ ประเพณีสำคัญ เช่น บุญปีใหม่ลาว หรือสงกรานต์ลาว ที่จัดขึ้นในเดือนเมษา โดยมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เล่นสาดน้ำ และทำบุญตักบาตร บุญออกพรรษา และการแข่งขันเรือยาวที่แม่น้ำโขง ดนตรีและการแสดงที่โดดเด่นคือ การเป่าแคนและการฟ้อนรำแบบลาวที่อ่อนช้อย มีการสืบทอดมานาน อาหารการกิน เช่น ลาบลาว ส้มตำ ข้าวเหนียว ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนวัฒนธรรมการกินกับเพื่อนบ้านอย่างไทยอีสาน สกุลเงินในประเทศลาว สกุลเงินที่ใช้ก็คือกีบลาว ซึ่งไม่มีการใช้งานอย่างกว้างขวางนอกประเทศ ค่าเงินกีบค่อนข้างอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐหรือเงินบาท ในชีวิตประจำวัน ประชาชนลาวจำนวนมากนิยมใช้เงินในประเทศไทยและดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขาย โดยเฉพาะตามชายแดนและเมืองใหญ่ เช่น เวียงจันทน์ ข้อห้ามต่างๆในประเทศลาว ห้ามแสดงความรักในที่สาธารณะ เช่น การกอด จูบ เพราะถือว่าไม่สุภาพ ห้ามถ่ายรูปบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยเฉพาะพระสงฆ์และสถานที่ราชการ ห้ามแตะศีรษะผู้อื่น เพราะเชื่อว่าศีรษะเป็นที่สูงที่สุดของร่างกาย ห้ามใช้เท้าชี้ไปที่คนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น พระพุทธรูป